เปิดเพิ่มอีกทริป around the world ชวนท่านไปเที่ยวเหนือสุดของประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน เราออกเดินทางจากกรุงเทพบินไปโตเกียว แล้วต่อเครื่องตรงไปเมืองวากาไนเมืองที่อยู่เหนือสุดของเกาะฮอกไกโด นั่งเรือไปเที่ยวที่เกาะเรบุน เกาะที่อยู่ระหว่างแผ่นดินญี่ปุ่นและรัสเซีย แล้วค่อยๆเที่ยวลงมาตามเส้นทางสายชนบทของฮอกไกโด เราเดินทางกันในช่วงที่ฮอกไกโดสวยงามไปด้วยสีสันของดอกไม้ ได้พักแช่ออนเซ็นกันอย่างสบายๆ ก่อนกลับแวะช้อปปิ้งกันที่ซัปโปโรอย่างจุใจ เราออกแบบเส้นทางให้สวยงามและไม่เหมือนใคร ไปเที่ยวฮอกไกโดกันให้หายคิดถึงเต็มอิ่ม 8 วัน ออกเดินทางวันที่ 2 ถึง 9 สิงหาคมนี้ อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์พรีเมียมทัวร์ของ around the world ท่านละ 99,000 บาท รีบจองด่วนที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือ www.aroundtheworldthailand.com